สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ช่องแอ๊ดดี้ผีเจาะปากทุกท่านทุกคนเด้อครับ เอา มื้อนี้พาพี่น้องมาชมบรรยากาศยามแลงนะครับ อยู่ทุ่งนาของแอ๊ดดี้นะครับ มาเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำครับพี่น้องว่าเป็นจั่งใด หลังจากที่ฝนตกไปหว่างเว็นนี่นะครับ ฝนตกสองสามมื้อมานี่เป็นจั่งใด ข้าวที่หว่านไว้เป็นใด เกิดไปโป่งไปนะครับ พี่น้อง เอามาเบิ่งกันบรรยากาศดีๆ นะครับ โอ้ นะครับ พี่น้อง ขึ้นแล้วครับ ข้าวครับพี่น้อง ไปชมบรรยากาศยามข้าวแลง ตะเว็นตกค่ำค่อยนะครับ พี่น้อง มีน้ำมาหล่อเลี้ยงพอดีพอดีพี่น้อง ตกมาอีกวัดสาวนี่ย่านมันท่วมอยู่ เดี๋ยวออกมาเบิ่งสถานีพี่น้อง ฟังเสียงกบเสียงเขียดฮ้องอีแอะอีแอะ ฟังเสียงเขียดจะหน้าโซกัน จ้อแจ้จ้อแจ้นะครับพี่น้อง พี่น้องถามมานะครับ ว่าเอาเป็นจั่งใด บ่อยู่เพชรลำเพลินติ บ่ไปหลอกไปลำติ พะนะว่า ไปอยู่ครับพี่น้อง พอดีมีงานทางบ้านนะครับ ทางเจ้าของเฮ็ดนานำ คันจบแต่ละไร่จั่งซี้ก็มีเวลาก็มาเบิ่งไฮ่เบิ่งนา เบิ่งข้าวเบิ่งน้ำจั่งซี้ล่ะครับพี่น้องนะครับ เพราะว่าอยู่เฮือนก็มีแต่แม่ผู้เดียว เจ้าของก็เลยต้องได้เที่ยวไปเที่ยวมาเอานะครับ ครับ อันนี้ไฮ่ใหญ่ นี่น้ำนะครับ น้ำท่วมมัน ข้าวพะเยะ อันตัวนี้ ก็สิได้เป่งออกครับพี่น้อง เพราะว่าเขาเจ้าเป่งไหลลงมา เจ้าของก็สิได้เป่งออกจั่งซี้นะ แช่ไว้หลายมื้อก็ย้านมันตาย เลี้ยงข้าวตายในที่สุดนะครับ ป้องขึ้นป้องทอฝ่ามือ โอ้ ถือว่าบ่ห่างปานใดเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าพอดีอยู่วันก็ได้ ผู้แม่ก็ย่านตั้งแต่ว่าบ่เพียนกเพียหนู เพียกา บัดนี้อัน เอ็ดดี้ก็ยังค่อยสิเข้าไปสำนักงานครับ มื้ออื่นครับ ตามจริงอีพ่อเพิ่นก็นัดมื้อนี้แหละครับ ก็เลยในกลุ่มก็ได้ ผมก็เลยทักไปบอกว่าผมมาธุระ พอดีพ่อลุงเสีย ลุงอันตายซั่นเด้ พ่อลุง ลุงพี่น้องอยู่ทางบ้านย่าพุ้นล่ะครับ ก็เลยไปร่วมงานเพิ่นนั่นล่ะ หั้นบ่ได้อยู่ฮอดมื้อจุดดอกมื้อเผาดอก มาร่วมกินทานนำเพิ่นซื่อๆ ครับ มาเบิ่งไฮ่เบิ่งนานี่แหละครับ พี่น้อง มาทำบุญเข้าพรรษานำแหน่นะครับ โอ้ ไฮ่นะ ไฮ่โพนปู่ เจ้าไฮ่เจ้านา น้ำไหล อันนี้เป็นข้าวเหนียวนะครับ ไฮ่ใหญ่นี่เป็นข้าวเหนียว โอ้โห น้ำเพิ่นหัวมาหา สิได้เต็งต้องไปหาป่าอ้อยเขาเจ้า <coughs> โอ้ ทางฝนทางหัวครับ เละลงเละเละอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นคูสา บ่มีหยังหลายครับพี่น้อง วิถีเอ็ดดี้ผีเจาะปากก็จั่งซี้ล่ะครับ อันนี้ใส่หน้า เบิ่งทางหัวหน้าเพิ่นกันนะ เป็นจั่งใด หญ้าก็หลายหลายพี่น้องเอ้ย นี่คูสาครับ สาน้ำครับ น้ำเริ่มลงสาแล้ว ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งซะก่อนครับ จั่งค่อยสิลงไม้ลงมือ เป่งน้ำซะก่อน ค่ำกะซ่างมันมื้อนี้นะครับ ไต่โคมเป่งก็ได้ตัวกะลาน้ำซื่อๆ แม่นบ่พี่น้อง บ่ค่อยได้ไลฟ์สดก็อันเด้อพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเป็นคลิปให้พี่น้องเบิ่งเอานี่ล่ะ อันนี้ไฮ่ข้าวกลางครับ ข้าวกลาง ข้าวกลางมีสี่ไฮ่ มีสี่ไฮ่นะครับ ไฮ่นี่ครับ ไฮ่นั่นครับ ไฮ่ทางเทิง 2 อาทิตย์พอดีครับ ครับที่มาหว่านไว้ก็ได้ นี่นั่น ขอลงมาอีกสาวนิดหนึ่งกับผมย่านอยู่ ย่านท่วมอยู่ แล้วไรนี่ก็สิได้กลับขึ้นมาเบิ่งอีกทีหนึ่งพี่น้อง บ่มาก็บ่ได้ มันจั่งซี้แหละ มันเฮ็ดหลายหน้าที่เนาะครับพี่น้องเนาะ โอ้ แมงดาตัวนี้ไหม แมงดา แมงดาพี่น้อง โอ้ บ่แม่น แมงเอโซติ ให้แมงหยัง ลงไปแล้ว แมงดา แมงเอโซบ่ กบเขียดก็เริ่มไข่ตัวบัดนี้ นี่แหละบรรยากาศอีสานบ้านนาครับ บ้านเฮา อีสาน ครับ ไฟเป็นไฟหัวหน้า นี่เป็นข้าวเจ้าครับนี่ ที่ไฮ่เป็นไฮ่ข้าวเจ้า ไฮ่ข้าวเจ้าครับ หม่องไหนมันห่าง หม่องไหนมันถี่ก็สิมาสามเอาแล้วพี่น้อง ลกสามเอา บรรยากาศพี่น้อง ทางพี้เขาเจ้าหว่านก่อนแล้วมันเลยเขียว ได้ใหญ่กว่า ใหญ่ก่อนแล้วนะครับ โอ้ บรรยากาศดีเสียเหลือเกินพี่น้อง บรรยากาศพี่น้อง ฟ้าก็ได้ โอ้ งามครับพี่น้อง บรรยากาศ มีเมฆ เมฆเมเธอบัง ตกสมัยบ่อนบั้นเล่นบักไดซิ่งโค้ง ตกสมัยคนโกงบ่ซื่อตรงลงได้ เมฆเป็นเงากำลังแจ้งนอนนอนแล้วพะนางทางข่อยบัดแฮงอุกแฮงอัง ทางฝนบัดห่าแล้ง ทางข้าวบัดค่าแพงซะแล้ว แต่เดี๋ยวนี้บัดทางฝนบัดห่างดี ทางข้าวบัดค่าถืก ไปจั่งซั้นแหละพี่น้อง <laughs> มันกลับกันไปหมดซุแนวแล้วครับ ซุมื้อนี้มันบ่คือแต่เก่าแต่ก่อน อันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ย <laughs> พุ้นครับ จากหนทางเส้นพุ้นสุดหนทางเส้นพี้แหละพี่น้อง อย่าสะว่าอวดร่ำอวดรวยเด้อพี่น้องเด้อ บ่อวด บ่ปานใด บ่ปานใดดอก อันไทยพี่น้องเบิ่งซื่อครับ นี่พอได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแหละ พ่อแม่เพิ่นแต่งมา เพิ่นปันมา เพิ่นมีมาไว้ให้นี่ละ พอได้กินได้อยาก ได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็แม่นครับพี่น้อง หม่องนี้เป็นหยังคือยังบ่ปลูกมาหมด หม่องนี้ผมปลูกต้นไม้ครับ ว่าสิเฮ็ดโคกหนองนาโมเดลไหมพี่น้อง ทางนี้ทางดอนทางเทิงนี่ว่าสิเฮ็ดเป็นโคกนั่นเด้ ซื้อพะยูง ซื้อไม้ยางนา ซื้อไม้สักทอง ไม้แดง ไม้มะค่า ไม้มะกอนี่ ไม้หยังแหน่มาปลูก ตะกี้ให้อันนาฝากกันไปนะ เขาเจ้าปลูกอ้อย เขาบ่เวียนอ้อยออก บัดนี้เขามาจูด บัดนี้มันจั่งลวก บัดนี้ทั้งกล้วยทั้งหยังตายสารโมเลยพี่น้องเอ้ย บัดนี้ทั้งแล้งแน่ปีกายนี่ ดีตอนต้นก็มาแล้งวางเคิงวางนั่นนะครับ เขาก็จะมันตายแล้งปีกายนี่พี่น้อง ต้นไม้ก็ทยอยตายไปนำแหน่ ก็เหลือเป็นบางส่วนบ่กี่ต้นนะครับ หญ้าก็เริ่มยาวแล้ว สิมาตัดอีกอยู่ มอง <coughs> นี่แหละพี่น้องเอ้ย ชาวนาผู้ต่ำต้อย บ่ค่อยได้ ความบ่อนนอนขาวพรพร เอ้ย นอน นี่แหละเพิ่นว่าเมษายนกายไปแล้ว พฤษภาบัดมาต่อ ฝนตกลงจากต้นไปหญ้ากะป่งมา พวกชาวนาเตรียมไว้ทั้งไถกับคาด พ่อเฒ่าจ้ำบอกไว้สิพาเลี้ยงเจ้าปู่ตา ให้สูเตรียมเอาไว้ผู้ละตัวพุ้นเด้อไก่ ปีใดขันกอ ขันปีใดขันไก่ข้อ งอโค้งเงางองอคือเอียวคือเกี่ยว พอเขาจำบอกไว้ ปีนี้สิบ่ดี คันปีใด ก็ ข้อไก่สั้นที่ลี่ปีนั้นจังสิดี ว่าลำแม่เยสวีวันเพิ่นว่า ถึงฤดูกาลแล้วลงหน้ากะหวาน น้ำอ้วกทุกๆคน เขาเกิดแต่ละต้นให้ก่อใหญ่ห้องกะตา ก่อใหญ่ห้าวกะตา ฝูงหมูพิษหมูหน้าฝูงหมูแผนหมูนั่นมาใกล้ประตูเจ้าให้ไหลหนี เจ้าให้เจ้าหน้าคำเลียงแหกเลียงให้เลียงหน้าเพิ่นว่าเด้นี่ผู้เฒ่า พาว่า โอ้ยบรรยากาศดีครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง โอ้ งามครับพี่น้องเอ้ย บรรยากาศมาโอ้สุดยอดเลยพี่น้อง บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา โอ้เขาเหลียวเหลียงในนา คันเฮาหว่านผลผลิต การเฮ็ดงานหรือว่าเฮ็ดหยังก็ตามครับพี่น้องมันคือกันกับเฮาเฮ็ดผลผลิตนี่ล่ะ คันเฮาหว่านพืช อันใดเฮาก็อยากได้พืชอันนั้นเนาะครับเนาะ ก็อยากให้ผลผลิตออกมางาม มาดี นะครับ <coughs> นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศโอ้ ต่อไปก็สิเลี้ยวอาราม มีปลาอันจักหน่อยก็ น้ำหลากให้หน้าก็ ใส่ด่างกองปลากองด่างตัวบัดนี้พี่น้อง ถ่ายบรรยากาศวิถีผีเจ้าปากวิถีแอ๊ดดี้ผีเจ้าปากให้พี่น้องเบิ่งเป็นแต่ละ EP แต่ละ EP ในการทำหน้าของแอ๊ดดี้นะครับพี่น้องให้พี่น้องได้ติดตามให้พี่น้องได้เบิ่ง อยู่เรื่อยๆนะครับพี่น้องเด้อ อย่าใส่เผาเบี้ยหลาใส่บา ผู้เกิดใหม่เด้อพ่อแม่เอ้ยอย่าใส่เบี้ยนัดตลา ไพ่ใส่ผู้ ใหญ่รุ่นเด้อ คันเฮ็ดบ่ถือของของเมืองพ่อแม่จ้างกันเฮ็ดบ่ถือของของพ่อแม่เฮาก็ให้คอยบอกคอยสอนเอาคันลูกหลาน ผิดพลาดพลั้งเขินขาดทั้งก่อนก็ได้ขอพรนำครูพระองค์อ่อนเจ้าเด้อสุผู้สุคนเด้อครับคุณพ่อคุณแม่ อย่าใส่ลืมบักลา หมู่อันอย่าใส่ลืมบักลามุ่นควานเด้อ <laughs> คอยติดตามเบิ่ง บักลาได้เด้อพี่น้องเอ้ยสู้ไปคือเก่าครับอยู่นำ อีพ่ออีแม่คือเก่านั่นล่ะ เอาสำหรับคลิปนี้ ก็สมควรแก่เวลานะครับ พี่น้อง แอ๊ดดี้สิไป มาผู้เดียวมานาผู้เดียว นะครับหมู่ มีผู้ถ่ายให้ก็สิถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งโดนๆอยู่ นะครับ ในการบรรยากาศเป่งน้ำไฮ่น้ำนาหรือว่าบรรยากาศอัดคันแท้ไฮ่คันแท้นา เฮ็ดหยังต่างๆนะครับ อันนี้ก็เลยให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศซะก่อนนะครับ สมควรแก่เวลาแล้ววันนี้ผมก็สิลง ผมก็สิให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้ผมสิไปเป่งน้ำในบางส่วนนะครับหม่องใดมันน้ำมันขังหลายนะครับสิเป่งออกซะก่อนเพราะซั่นมันสิ เน่ามันสิตายนะครับ ข้าวซุมมันก็เกิดนะครับ พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอพอไว้ส่ำนี้ครับคลิปหน้าจั่งเบิ่งใหม่ครับพี่น้องอยู่ดีมีแฮงครับ สวัสดีครับกับวิถีผีเจาะปากครับผม